สวัสดีครับ FC เช้าวันเสาร์นะครับ กำลังจะไปที่มหาลัยรามคำแหงนะครับวันนี้มี อบรมสัมมนานะครับเชิงวิชาการครับของ คณะผู้เลือกตั้งนะครับเบอร์ 4นายกสภาทนายความนะครับทีม เบอร์ 4นะครับ ก็จะไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็ไป ร่วมสัมมนาและวิชาการนะครับได้องค์ความรู้นะครับ สะสมทีเล็กทีละน้อยนะครับ ก็ จัดที่อาคารสุโขทัยมหาลัยรามคำแหงนะครับ อีกอึดใจนะครับเลี้ยวเข้าซอย ก็จะถึงหน้ามหาลัยรามคำแหงนะครับ ใน มหาลัยรามคำแหงก็จะมีที่จอดรถนะครับก็น่าจะมีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวต้องหาวนหาที่จอดนะครับตอนนี้ก็ 8:19 ก็น่าจะเริ่มมี ผู้เข้าอบรมเริ่มมาแล้วนะครับ 8:19 นาทีครับ 8:30 รอสัญญาณไฟแดงประมาณ13 วินะครับใกล้จะเขียวแล้วนะครับเราจะเลี้ยวเข้าไปยังรามคำแหงซอย 43/1 แล้วก็ทะลุ มร.นะครับ55 วิก็เกือบ1 นาทีนะครับ น่าจะพ้นประมาณ 4-5 คันนะครับ เปิดเลาะนะครับลาดพร้าว112ต่อเลยนะครับ ทะลุไปหน้ามร.บุตร ตอนนี้เหลือ3 วิแล้ว ค่อยๆไปนะบางทีมีมอเตอร์ไซค์มัน ย้อนสอนหรือเข้ามาในซอยจริงๆก็ห้าม กลับรถนะเมื่อกี้มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งต้องระวังนะครับใครที่ ใช้เส้นทางนี้นะ อย่าพลาดออกมานะบางที ชนมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับเขาอาจจะฝ่าฝืนกฎจราจร แต่เราก็ต้องระวังด้วยนะครับ รถจะจอดหลายทางแล้วก็มันทำให้การสวนเลนลำบากเห็นไหมเมื่อกี้รถคันนี้ต้องชะลอ เล่นจอดหลายทางแบบยาวๆมันก็ไม่ใช่นะครับ รถคันหน้าเกิดอะไรขึ้นวิ่งช้ามากนะครับ มิตซูบิชิ 9กไก่ฮนฮู6680สีขาวนะ วิ่งค่อนข้างช้านะ นี่ดอกทองอุไรเหลืองเลยนะครับ FC ตรงตลาดอิสลามนะครับ ตลาดสด ตอนนี้ก็จะมี มอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ วินย่อยๆจอดอยู่ วันนี้ร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรือเปิดไหมเปิดนะครับ วันนี้เปิดวันเสาร์เปิดปกติ วิ่งใจเย็นมากนะครับ วิ่งใจเย็นมากข้างหน้า ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่แซงก็แซงไม่ได้นะครับ สี่ซอยมันแคบ แซงไปก็จะเอ๋ รถเพราะรถสวนทางกัน เราค่อยๆขับอย่างนี้นะครับ คันข้างหน้าแอดอีกคันหนึ่งก็ช้านะ คันถัดไปอีกจากคันขาวนี่อีก ไม่ใช่แค่คันขาวนี้นะครับ แสดงว่ารถข้างหน้าสุดวิ่งช้า เราต้องมอง โลกในแง่ดีนะ คันหน้าเราอาจจะไม่ได้ช้า แต่คัน ถัดจากข้างหน้าเราอีกช้า นะครับ ตอนนี้ถึงโรงเรียนอิสลามสันติชนแล้วนะครับ FC นี่ขวามือนะครับรั้วปิดเพราะว่าวันเสาร์ ก็จะมีร้านขายกาแฟ โอ้มันช้าจริงด้วยเห็นไหมเลี้ยวเข้า ไปแล้ว 7 7 7 9 7 3 ตัวแล้วก็ 9 ช้ามาก ไปแล้ว FC คันนี้ก็น่าจะวิ่งปกติ ข้างหน้าแอดนี่เห็นไหมครับเขาใช้ความเร็วปกติแล้ว เรากำลังไปหน้ามหาลัยรามคำแหงโอ้ เห็นไหมเขาจอดซื้อของ ตอนนี้ก็วิ่งมาถึงย่าน จะบอกว่าเป็น ร้านมินิมาร์ทเยอะก็ได้นะ มีทั้งโลตัสโกเพรสเซเว่นนะครับ ร้านทองนะครับหัวมุมนี้นะครับซ้ายมือ แล้วก็มีร้านอาหารร้านไทยอีสานขายลาบส้มตำนะครับ ตอนนี้ก็ มาถึง เลยนี้มาแล้วนะครับ เลยแยกที่จะ ไปรามคำแหง53เมื่อกี้จะมีลัดเลาะไปได้นะ ซอยรามคำแหง53ก็ไปกลับรถเข้ารามได้เหมือนกัน ถ้าใครจะไปเส้นนั้น แต่แอดไปเส้นนี้ มันเอาล้อมาขวางรถไว้ทำไมไม่เข้าใจ เลี้ยวแล้วนะครับ ซอยบ้านผู้ใหญ่หวัง ตรงนี้ก็มีการรื้อ ไม่รื้อทำอะไรก็ไม่รู้ ทางหมู่บ้านบดินทร์นะครับ หมู่บ้านบดินทร์มาถึงแล้ว หมู่บ้านบดินทร์แล้วก็ตรงนี้จะมีขาย ไก่ทอดหาดใหญ่ซี เราวิ่งผ่านหน้าโรงเรียนบดินทร์นะครับ เอ๊ะทำไมเด็กถึงมาเรียนวันเสาร์เห็นไหมครับนี่ เด็กนักเรียนหรือว่าเรียนพิเศษ ประตูก็เปิดนะ ประตูรั้วโรงเรียนบดินทร์ ประตูรั้วก็เปิด น่าจะมีการเรียนพิเศษนะครับ ปกติจะไม่เปิด ก็มาถึงหน้าโรงเรียนบดินทร์แล้วนะครับ จากลาดพร้าวเพราะว่ารถมันไม่ติดในซอยก็ไม่ติดนะครับ รถข้างหน้าก็ช้าช้าอีกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วโรงเรียนบดินทร์นะครับ ซ้ายมือ ตรงไปก็จะ เป็นไซต์งานก่อสร้างข้างๆโรงเรียนบดินทร์นะครับ ตรงข้ามนะเป็นแค่ว่าเป็นคอนโดนะครับ วันนี้เด็กนักเรียนน่าจะมาทำกิจกรรมนะหรืออะไรนะพ่อแม่ผู้ปกครองก็มาด้วยนะนี่คอนโด สีสันหวานแหววเลยนะครับ FC คอนโดที่อยู่หน้าโรงเรียนบดินทร์ กระบะคันนี้น่าจะเลี้ยวเข้าโครงการไซต์ก่อสร้าง เคปเพลกราวลาดพร้าวบดินทร์เดชา ชื่อโครงการนะ เคปเพลกราวลาดพร้าวบดินทร์เดชา FC เปิดไฟแต่ไม่เข้าไปเข้าสำนักงานขายแน่ๆเลยใช่ด้วย โอเคเคปเพลกราว ลาดพร้าวบดินทร์เดชานะครับ ชื่อโครงการคอนโดนะครับ ก็เขาเปิดจองนะครับ ใครสนใจก็มาจองได้นะครับ หน้าโครงการบดินทร์สามารถที่จะ หน้าโรงเรียนบดินทร์สามารถเปิดปล่อยเช่าให้นักเรียนได้สบายๆนะ ถ้าใคร สนใจนะครับ มาดูโครงการก็มาจองได้นะครับ วันนี้อาหารตามสั่งขายไหมขาย ข้าวเหนียวต้มยำข้าวเหนียวส้มตำก็ขายตรงริมนี้นะครับ หน้าเซเว่น วันเสาร์นะครับ ยาวไปถึงปากซอยเลยนะครับ FC ยาวไปถึงขึ้นสะพานข้ามคลองแสนแสบ เราก็จะลงคลิป ทักทายสวัสดีเช้าวันเสาร์ นะครับ เป็น EP แรกนะครับ EP แรกเอาเดินมา ไม่ได้มองเลย เชิงสะพานรถเหมือนติดนะเห็นไหมครับ รถติดตรงมองเห็นเลยนะครับยัง นี่คือสะพานข้ามคลองแสนแสบ ถึงแล้วถึงแล้ว รถติดนะครับนี่เรือ ท่าเรือไปวัดเทพลีลานี้ใครจะไปเนาะตรงนี้ รถติดแล้วก็มีคอนโดมีเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่าเนาะซ้ายขวาเลยนี่ สังเกตดูเสื้อผ้าของใช้ตกเรือหน้าใส่รั้วลวดหนาม เก็บยากนะ วิธีเก็บคือยังไงก็ต้องจุดไฟเผาอะ <laughs> มีทางเดียวเพราะเป็นลวดหนามนะ หรือไม่ก็ใช้กรรไกรไปตัดชิ้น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 ออก จะไปสอยลงมามันก็ยากนะเพราะมันเกาะแน่นนะเห็นไหมครับเกาะแน่นเลย โอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้เรา ทักทายกันแค่นี้นะครับในช่องทนายศักรินทร์ Family วันนี้ก็ไปอบรมนะครับที่มหาลัยรามคำแหง พรุ่งนี้ ถ้าใครเป็นสมาชิกสภาทนายความนะครับทั่วประเทศนะ ในกรุงเทพก็จะ ไปเลือกตั้งนายกสภาทนายความที่สภาทนายความตรงบางเขน แต่ถ้าใครมี จดทะเบียนสำนักงานอยู่ในจังหวัดนั้นๆก็จะไปตามจังหวัดนั้นๆนะครับ FC จะเป็นการเลือกตั้งนายกสภาทนายความทั่วประเทศพรุ่งนี้นะครับว่าใคร จะได้รับเลือกตั้งเป็นนายกพร้อมคณะกรรมการนะครับ ชุดใหม่แทนชุดเดิม ดร.วิเชียรนะครับที่ ท่านดำรงตำแหน่งมา2 ปีนะครับ ดร.วิเชียรชุบไทยสงฆ์นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ